ซ่อมไมค์ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะ หน้าจอไม่ติดนะครับ อ่า นี่เลย เปิด power supply มันจะมองเห็นอยู่นะครับ ลางๆตรงนี้เห็นไหม มีเหมือนเกียร์น้ำมันวิ่งอยู่นะครับ ตรงนี้ จะดูข้างในหน่อยนะครับ ผมถอดน็อตออกแล้วนะครับ ก็อยากจะถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็เลย ยังไม่ได้ถอดเยอะอะไรมากมาย แค่ถอดฝาครอบออกนะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มีตัววิ่งลางๆอยู่ ก็เดี๋ยวมาทำการถอดหน้าจอนะครับ จะทำการถอดหน้าจอออก อืม ลักษณะของหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะฮะ แผ่นฟิล์มด้านล่างมันเสียนะครับ แผ่นฟิล์มด้านล่างเนี่ยมันเสียนะ เราต้องถอดหน้าจอเนี่ย ยกหน้าจอนี้ออกมานะครับ เพื่อซ่อมแซมเปลี่ยนฟิล์มนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนหน้าจอเลยก็ง่ายหน่อย ก็ไม่ง่ายเราก็พอกันนั่นแหละ แค่เราไม่ต้องติดฟิล์มใหม่ลงไปนะครับ รู้สึกว่าจะมีน้ำเข้านะครับ รอยน้ำเข้านะฮะ เดี๋ยวต้องดูว่า เอ่อ ข้างล่างของแผ่น พี ซี บี เนี่ย น้ำมันเข้ามาถึงหรือเปล่านะครับ สำหรับ ซี บี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนี่ย หน้าจอก็จะบัดกรีไว้แบบสองด้านนะครับ เป็น พี ซี บี แบบสองหน้า หรือลายวงจรสองหน้านะครับ ด้านหลังก็จะมีลายบัดกรีอยู่นะครับ เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ด้านล่างก็มีบัดกรีนะครับ ด้านบนก็มีบัดกรีนะ คราวนี้มันจะเป็นอุปสรรคต่อการถอดจอออกอย่างมากเลยนะครับ แล้วขาเนี่ยก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย ไม่รู้กี่ขานะครับ การที่จะเอาหน้าจอตัวนี้ออกนะครับ ต้องดูดตะกั่วบัดกรีทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ออกนะครับ ถ้าไม่ดูดตะกั่วด้านนี้ออกนะครับ มันก็ยกหน้าจอขึ้นไม่ได้นะครับ เราจะงัดงัดงัดปุ๊บก็แตกเสียหายพังไปนะครับ ได้เรือนใหม่อันใหม่เลยตาเอเลยหลายบาทเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดของผมนะครับว่าผมถอดยังไง ก็ เดี๋ยวมาดูนะฮะเทคนิคการถอดในการบัดกรี ขั้วขาของหน้าจอออกนะครับ อตอนนี้นะครับผมได้บัดกรี ถอดออกไปจำนวนเยอะแล้วนะครับเหลืออยู่ประมาณห้าขานะ ห้าขาตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้ถอด ก็จะมา เออสาธิตวิธีการถอดนะครับ ว่าผมถอดยังไงนะครับทำไมถึง ดูแล้วมัน โอเคนะครับ บางทีบางท่านหรือเพื่อนๆบางคนนะครับไม่ได้มี หัวแรงสำหรับงานถอดแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวแรงสำหรับงานถอดนะครับพอเรากดเข้าไปนะครับ จี้เสร็จปุ๊บแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับมันก็จะทำการดูดตะกั่วออกมาให้ อ่าแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย ถึงจะมีอุปกรณ์แบบนี้แล้วนะครับก็ต้องมีเทคนิคในการทำสักหน่อยหนึ่งนะครับ โดยนะครับ ผมจะทำ แบบนี้นะฮะ เวลาเราจะบัดกรีออกเนี่ย จะดูดตะกั่วที่ติดกับ ขาของจอออกเนี่ยผมจะใช้ฟักแบบนี้นะครับ เอ่อทาเข้าไปที่บริเวณขาของจอก่อนนะครับที่ต้องการจะละลายตะกั่วออก แล้วก็ด้านในด้วยนะครับ ด้านในก็จะมีนะฮะขอซูมนิดนึงนะครับเนี่ยด้านในเห็นเป็นจุดไหมครับ เป็นจุดนะคือตะกั่วที่บัดกรีอยู่ทั้งด้าน ด้านใน ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับบัดกรีไว้สองฝั่ง นะครับพอเวลาจะบัดกรีออกเนี่ย โดยปกติทั่วไปเขาก็จะวางแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะใช้ถั่วแรงบัดกรีแล้วก็ดูดตะกั่วออกนะฮะแต่คราวนี้ ถ้าวางแบบนั้นนะครับ มันตะกั่วเนี่ยเวลามันละลายเนี่ยมันจะไหลลงมาทางด้านนี้นะครับ ผมจึงมีเทคนิคนิดหน่อยนะก็ จะจับจอตั้งขึ้นในลักษณะเป็น แบบนี้นะจับจอตั้งแบบนี้แล้วก็หันหัวแรงลง แบบนี้นะครับให้มันเอียง พอเวลาตะกั่วละลายนะครับมันก็จะไหลลงมาอยู่ทางด้านแผ่นฝั่งนี้ จับตั้งอย่างนี้นะครับตั้งแบบนี้ ยกขึ้นให้สูงจากพื้นที่วางก็ได้แล้วก็ทำแบบนี้นะครับแล้วก็กดนะ คราวนี้ จำนวนขาที่มีทั้งหมดเนี่ยมันเยอะมากเลยก็ เยอะนะครับ ผมใช้เวลาในการถอดเนี่ย ตั้งแต่สองทุ่ม ถึง สี่ทุ่มนะครับ ได้ยี่สิบขาถอดออกได้ยี่สิบขานะครับ บางครั้งก็ต้องเอ่อดูดซ้ำ สองถึงสาม ครั้งนะครับ ดูดครั้งแรกอาจจะไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดยังไง ถ้าหลุดนะครับขาของจอจะต้องขยับได้แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่ะนี่ เห็นไหมฮะ นี่คือขาของจอขยับได้นะครับ ถ้าไม่หลุดแบบนี้นะครับ มันจะถอดหน้าจอยกออกมาไม่ได้นะครับ หรือถ้าเราฝืนยกเนี่ย ลายวงจรที่อยู่ทางด้านนี้นะครับ จะหลุดออกมาด้วยทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยลายวงจรที่อยู่ทางใต้เนี่ย ก็จะหลุดออกมาด้วยหมดเลยนะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดู การถอดกันนะครับ ว่าผมจะใช้ระยะเวลาในการถอด เอ่อกี่นาทีนะครับ ก็มีโทรศัพท์เก่าอยู่เครื่องหนึ่งนะฮะ กลับมาก็แหละตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจับเวลานะครับ อ่าผมจะใช้เวลาในการถอดประมาณสักสองนาทีเลยล่ะนะครับ ต่อตัวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ จะอยู่ประมาณนั้นหรือเปล่า อ่าเริ่มจับเวลานะครับ ก็หัวแรงร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็จับยกขึ้นแล้วก็จับแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปในขา เสียบให้สุดนะครับ แล้วก็ดูให้ตะกั่วด้านบนเนี่ยละลายก่อนนะครับอ่าละลายแล้วกดดูครับปึ๊บ อ่าเอาออก อ่า อย่าเพิ่งดีใจว่ามันจะใช้ได้นะครับ ก็ให้มาขยับดูก่อนนะครับ หลุดไหมเนี่ยไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดไม่ขยับนะครับ ต้องขยับได้เหมือนข้างนี้นะ เนี่ย อันนี้ขยับได้แบบนี้นะครับ พอความร้อนมาโดนขานี้ขานี้ก็จะติดอีกนะครับ ต้องดูดทำการดูดซ้ำนะครับ ก็จะใช้ ฟักเจลเนี่ย ในการ ดูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ไป ต้องดูดซ้ำใหม่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ จนกว่าจะครบทุกขานะครับ มันก็เลยเป็นการใช้เวลาถอดที่ยาวนานนะครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยถอดได้ยี่สิบพินนะครับ นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะฮะ โดยประมาณ ได้ไหมอ่าได้แล้วนะครับ คราวนี้ขาที่ผ่านมา เป็นยังไงอ่าได้อยู่ โอเคนะครับ ขยับได้ ขยับได้แบบนี้ โอเคหนึ่งขาก็ประมาณนาทีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปขาต่อไป ก็จะต้องทำแบบนี้นะครับ ดูสิ ตัวสุดท้ายโยกได้นะครับ โยกได้ไหม ไม่โยกอีก ตัวที่สองไม่โยกอีก อ่าตัวนี้หลุดแล้ว เดี๋ยวสองตัวนี้มีปัญหา ติด ผ่านไปหกนาทีแล้วนะครับ แต่เวลาใน ถ่ายวิดีโอเนี่ยปานดีสิบนาทีแล้ว โยกไหม โอเคหลุด หลุด อันที่หนึ่งก็หลุดโอเคนะครับหลุดทุกขาแล้ว แบบนี้นะครับ มันจะต้องโยกได้นะถ้าเล่นตัวไม่ได้เราจะถอดหน้าจอออกไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะลาก ให้ดู ซูมได้ไหม ซูมเข้าไปเลยจะได้เห็น นี่นะครับต้องเล่นตัวได้แบบนี้นะ นะครับ ขาวๆก็เป็นขนน้องแมวนะฮะโอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวจะมาเอาหน้าจอออกกันนะฮะ โอเคใช้เวลาไปประมาณเจ็ดนาทีนะครับ เห็นไหมฮะ เจ็ดนาทีนะครับ ห้าขาเมื่อกี้ใช้เจ็ดนาที ก็ น้ำยาที่ใช้ล้างก็เป็นน้ำยาล้างแผ่น พี ซี บี นะครับ สะอาดหรือยังโอเคนะครับก็ได้ในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราต้อง เอ่อ ถอดหน้าจอออกมาเพื่อเปลี่ยนฟิล์มนะครับคราวนี้ เอ่อหลังจากที่เราบัดกรีเสร็จ บัดกรีดูดตะกั่วขาจอออกหมดแล้วนะครับคราวนี้จะเป็นการ เอาหน้าจอนี้ออกมานะครับการที่จะเอาหน้าจอนี้ออกมาเนี่ยจะใช้ของมีคม นะครับมีดนี่แหละมีดคัตเตอร์นะครับ กรีดกาวบริเวณนี้ออกก่อนนะครับกาวนะมีกาวอยู่นะหน้าจอเนี่ยเนี่ยดำๆนะสี่มุมเนี่ย เป็นกาวทั้งนั้นเลยนะครับกาวที่ติดหน้าจอไม่ให้มัน ขยับได้นะ ก็ใช้คัตเตอร์เนี่ยตัดก่อนนะครับตัดกาวนะ ตัดกาวออกก่อนครับ ง่ายๆเลย อย่ากดแรงนะครับ กดแรงมากก็พังนะฮะ ตัดแค่กาวออกก่อน กาวก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับ อืม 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 โอเคนะครับ โอ้โหจอปริออกมานิดนึงนะครับ นิดเดียวเอง นี่แค่กาวนะครับ ถ้ารุนแรงไปนี่ เสียหายหมดเลย นะครับ โอเค คราวนี้ก็ งัดหน้าจอออกมานะครับ ผมก็จะมีพลาสติกไว้งัดพวกนี้นะครับ นะฮะ เสียบเข้าไป ก็จะขึ้นมาแล้ว แค่นี้เองนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเสียบสองด้านมันก็จะออกได้ง่ายนะครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ จอ ก็คราวนี้เดี๋ยวจะมาทำการลอกฟิล์มโพลาไรซ์ที่มันเสียออกนะครับ ฟิล์มตรงนี้นะครับ มันจะมีฟิล์มทั้งหมดสองชั้นนะตรงนี้ข้างหลังนะครับ ถ้านับด้านหน้าก็จะเป็นสามนะฮะ มาลอกฟิล์ม ลอกฟิล์มหน้าจอออกนะ ฟิล์มด้านหน้า เพราะมันเหลืองๆอยู่นะมันไม่ใสนะ บอกว่ามันเหลือง ก็มันก็ไม่ยากอะไรหรอกการลอกฟิล์มเนี่ย ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาติดแผ่นฟิล์ม ที่หน้าจอกันอ่านะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากมากเลยนะครับก็จะเตรียมฟิล์มที่ต้องการเอาไว้นะครับ ว่า เราจะติดอันไหนอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ในส่วนของฟิล์มก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับก็เป็นโพลาไรซ์จำนวน สองแผ่นนะครับแล้วตัวนี้จะเป็นกรองแสงที่ติดอยู่ด้านล่างฝั่งนี้ ถัดจากโพลาไรซ์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะผมจะเอาออกไปอันหนึ่ง ก่อน สองก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะติดเอ่อ แผ่นข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวมา ต่อด้านหน้ากันเลยนะ เตรียมฟิล์มก่อน ครับต่อไป เดี๋ยวเราจะมาประกอบประกอบชิ้นส่วน ใส่หน้าจอใส่ ฝาครอบนะครับชิ้นส่วนของจอเนี่ยลงแผ่น แผงวงจรกันนะครับ ก็เล็งให้ตรงรูไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เล็งให้ตรงรู อย่างอื่นยังเล็งให้ตรงได้เลยนะ อืม ถ้า ถ้าท่านใดทำขาของจอเบี้ยวเยอะนะครับอาจจะต้อง ต้องดัดต้องงอกันใหม่ก่อนนะครับก่อนจะใส่นะ ตัวนี้ผมถือว่าไม่เบี้ยวเยอะนะครับอันนี้ ก็ขยับขยับหน่อยหนึ่งมันก็ตรงรูแล้วนะครับ ตรงช่องที่จะใส่แล้ว ตรงรูแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะใส่น็อตไว้ก่อน อ่า ต่อไปเดี๋ยวจะบัดกรีขา นะครับจะบัดกรีขาผมจะวางตั้งแบบนี้นะครับในการบัดกรี เอ่อถ้าไม่วางตั้งเนี่ยตะกั่วมันจะไหลลงมาฝั่งนี้เยอะจนเกินไปฝั่งหน้าฝั่งหน้าจอฝั่งเนี้ยนะครับถ้าเราวางนอนอย่างเงี้ย เราบัดกรีตะกั่วลงไปตะกั่วจะไหลเข้ามาฝั่งนี้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะวางตั้งแบบนี้นะครับเพื่อแก้ปัญหาตะกั่วไหลเยอะนะครับ บัดกรีก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ การบัดกรีเนี่ย ให้ความร้อนก่อน แล้วก็ใส่ตะกั่วลงไป นะครับแค่นี้เอง อ่าประมาณนี้ อ่าดูก่อนหนึ่งตัวนะครับ เป็นยังไงทางด้านนี้เห็นไหมฮะตะกั่วไหลลงมาแล้ว เห็นไหมครับมันอะ ถ้าผมใส่เยอะกว่านี้นะครับมันจะ ไหลเยิ้มเข้ามาถึงฝั่งนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วก็กำลังดีนะไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ ผมจึงต้องเลือกที่จะ บัดกรีในลักษณะนี้นะครับ ทดลองไฟเลี้ยว ทดลองไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้ายบ้าง ไฟเลี้ยวซ้ายบ้าง ไฟเลี้ยวซ้ายติด ลองอะไรดีอะไฟสูงนะครับไฟโชว์ไฟสูง สัญญาณไฟสูงมา ไฟโชว์ไฟสูงติดนะครับ โอเค อ่ะ มาถึงขั้นตอนของการประกอบกัน มันไม่ได้ยากเลย การประกอบเนี่ยก็แค่ จับใส่เองแต่ก่อนจะใส่เนี่ย เดี๋ยวจะลอกแผ่น ฟิล์มกันรอยออกมาก่อนนะครับ เพื่อ จะให้หน้าจอมันใสยิ่งกว่าเดิมนะครับ กลับด้าน ครับผมจะลอกฟิล์มนะกันรอยของหน้าจอออก ฟิล์มกันรอยนะฮะไม่ใช่ฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ นะครับ ก็ สวยงามนะครับ ประกบฝาให้เรียบร้อย